สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะต่อสายโทรสัมภาษณ์แนวทางปู่ลึกลับ ผีแม่ลูกอ่อนมาบอกโค้งสุดท้ายนะครับเม็ดเดียวแคนแคนนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะทางช่องเสนอไว้เพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมโทรไปถามปู่แล้วปู่บอกแม่อ่อนมาบอกอยากได้โอ่งมากนะครับผมก็เลยมาบอกเม็ดเดียวเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่พร้อมๆกันเลยนะครับ
อ้าวเจริญพรล่ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับโอ้ยแนวทางของปู่ FC พ่อแม่พี่น้องทางช่องนี้รอกันเยอะมากเลยครับปู่ ครับวันนี้ก็เดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปู่
โค้งสุดท้ายบาทนี่บ่ได้เอาอีกเลยเด้อบอกแทนนุ่มนะ
ครับปู่
อันเอวินเขาโทรมาว่าเขามันช่องไหนเขาโทรมาถามปูอยู่ว่าเขาเปิดหาบ่พอ
อ๋อครับเปิดหาคลิปปู่ใช่ไหมครับ เปิดในช่องนิว พารวยนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยครับปู่
ที่ได้บอกญาติโยมมาบุคคลก็ไปแล้วยังไม่เจอนิวพารวยน้องพารวยเนาะ
ครับผม ครับ
เขาโทรมาถามปู่เยอะเลย
ครับปู่ก็อันเตรียมไปปู่ลึกลับนี่ก็เจอเลยครับปู่ ครับตอนนี้ดังมากเลยครับปู่ใน YouTube ครับ
ปาดโท
<laughs> ครับ
ตอนนั้น คันมัน บอกเขาเจ้าบอกญาติโยมบ่ว่า งวดนี้เป็นมันเก้างวดงวดที่เก้านี่
ครับปู่บอกครับปู่
บอกอย่าไปเล่นหนักเด้อเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่เก้าปู่กัน ย่าน
ครับครับปู่
ย่านด้วย
ครับ
เล่นพอหอมปากหอมคอ
ครับปู่
จะไปเล่นให้มันมากนัก
ครับ
แต่ว่างวดนี้เป็นงวดโค้งสุดท้าย
ครับปู่
เพราะที่เน้นเด้อเน้นคือเน้นหลักๆก็คือ459แล้วก็507เน้นหนักสองคู่
โอ้ครับปู่
นอกนั้น ตัด แต่ที่ให้เดิมๆนะให้งวดแรกนะ
ครับปู่
309อย่าตัดทิ้งนะ
ครับครับปู่
บอกญาติโยมอย่าตัดทิ้งเด็ดขาดเลยถ้าซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ซื้อทิ้งเอาไว้
ครับปู่
กบนี่ เพราะว่ามันต้องเป็นเก้าอยู่แล้วล่ะกบเนี่ย
ครับปู่ อืมครับ
ตายมันก็เป็นศูนย์เลยมัน ต้องศูนย์นะ
โอ้ปู่ฝันเห็นกบใช่ไหมครับ
กบมันตายฆ่างูเลย ตัวใหญ่
อ๋อ
ก็ว่า ถ้าทายไม่ผิดนะคาดว่าจะเข้าตามตัวแรกๆนี่แหละ
ครับครับปู่ อืม
309เนี่ย
ครับปู่เหมือน
กูไอ้กบนี่มันตายมันก็ต้องเป็นศูนย์
ครับปู่ อืม
กบนี่ก็เก้าเนาะคิดว่าต้องเป็นเก้า
ครับปู่ ครับเหมือน ในงวดที่ผ่านมาเนาะปู่เนาะ962นี่ก็เป็นตัวเลขที่ปู่ให้มาเลยงวดก่อน
นั่นแหละตัวแรกๆที่คำแรกๆที่ผีแม่ลูกอ่อนให้นะ
ครับ
นี่ก็คำแรกๆแม่ลูกอ่อนเนี่ยนี่
โอ้ครับปู่
นี่แหละตัวนี้แหละ
ครับครับปู่
ปู่ยึดมั่นเอาไว้แต่มันมาหลังๆอ่ะ มาหลังๆมันก็มาบอกเสริมเนี่ย5 4 5 9 แล้วก็507
ครับ อืมอันนี้คือ507นี่คือล่าสุดเลยใช่ไหมครับปู่
ล่าสุดแล้วโค้งสุดท้ายแล้วตีเป็นโค้งสุดท้ายเลย
อื มครับครับปู่
507นี่
อืมครับแล้วเพื่อนได้บอกอะไรไหมครับปู่
ไม่ได้บอกอะไรมีแต่ต้องการโอ่งน้ำ
โอ้ ครับ
เขาจะเอาขึ้นไปไว้ถึงบ้านไม้เขา ขี้เกียจเดินลงมา
อ๋อครับ
หลังเล็กๆแต่มันเป็นหลังใหญ่ของผี
ครับครับปู่ อืมครับก็มีอันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนี่ยโทรมาขอเบอร์กับแอดมินแอดมินก็เลยให้เบอร์แม่ชีไปครับบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพโอ่งน้ำนะครับ
หมด ขอโมทนาบุญนำ
ครับครับ
ขอโมทนาไอ้บุญด้วยเด้อ FC ขอให้
ครับ
รวยยกช่องไปเลยเด้องวดเนี่ย
ครับสาธุครับปู่ครับ
เอา ให้ยกช่องไปเลย
ครับปู่
เมื่อคืนก็ ทิดมินเอ้ยเล่าเหตุการณ์ที่ปู่ฝันให้ญาติโยมฟังเลยเด้อ
ยังไงครับปู่
459
ครับ
เขาเอาไปเสี่ยงดูเขาฝันเห็นนาข้าวนะ
โอ้ครับปู่
เห็นนาข้าวแล้ว ก็กบ เขาไปจับกบกบก็ตาย
โอ้ครับ
ไอ้น้ำประมาณ นิดนึงได้เขาไปหากบอยู่ นาข้าว
ครับครับปู่
ได้จะกบตาย
โอ้ครับ
ศูนย์นี่เพราะว่ามาแรงที่สุดเหรอศูนย์เนี่ย
โอ้ครับปู่
ต้องเข้าศูนย์นี่ต้องมา
อืมครับ
ที่เราเขาฝันเป็นหน้าเข่าก็คือตัวนี้
ครับปู่ อืมอัด
ไอ้ส่วนนั้นมันอาจจะเป็นตัวรองเรา
ครับปู่ เพราะว่าวันพระนี่รู้สึกว่าเลขจะออกตรงกับวันพระนะปู่งวดที่จะถึงครับ
ช่วย
วันพระมันจะมีศูนย์ใช่ไหมครับปู่
วันพระที่ นี่วันพระนี่มัน ไม่แน่นะที่มีอาจจะศูนย์เข้า
ครับ ครับปู่ แต่ว่า
มันจะมา ถ้าเป็นวันพระนะมันจะมีหก มีหก มีศูนย์มีเจ็ด
โอ้
นี่แหละสามตัวนี่แหละ
ครับ ครับปู่
ถ้าเป็นวันพระเนี่ย
ครับครับปู่ หรือว่าอาจจะเป็นอัน07ที่ผีแม่ลูกอ่อนบอกมาล่าสุดก็ได้เนาะปู่เนาะ
นี่แหละโค้งสุดท้ายของเขาละ มันเป็นโค้งสุดท้ายของเขาเลย
ครับปู่ ครับขออันนี้ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ ปู่ได้เอาแนวทางตัวเลขทั้งหมดเนี่ยไปเสี่ยงยังครับปู่
ไม่มีเวลาจะเสี่ยงเลยแต่ว่ารู้สึกว่า ปู่ดีใจนะ
โอ้ครับ
เป็นดีใจเป็น เสมอสว่างจิตใจเบิกบานดีเยอะ
โอ้ครับปู่
นี่เฉพาะเลขสองชุดเนี่ย
ครับปู่
เลขสองชุดนี่ก็คือ507แล้วก็459
อืมครับ
มีสองชุดนี่แหละนอกนั้นตัดออกไปเลย
ครับครับ
ให้ FC เราเล่นแค่สามตัวเนี่ยหลักๆเลย
ครับปู่ แล้วก็309นี้ก็อย่าทิ้งนะครับใช่ไหมครับปู่
อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
ครับ
อย่าเพิ่งทิ้ง
ครับมันจะเหมือนกับรอบก่อนเนาะ
ใช่ถ้าเราตัดออกไปถ้าเกิดมัน ทลาออกมาเนี่ย
ครับ
ตายแล้วจริงไอ้ญาติโยม มันพูดเนี่ย
<chuckles> ครับ
พากันร้องห่มร้องไห้เนี่ยแล้วมันออกมาเนี่ย
ครับ อืม
นี่แหละ
ครับ
พยายามบอกญาติโยมเขาเล่นก็เล่นแค่ สามตัวนี่แหละสองคู่นี่แหละสองชุด
ครับครับปู่ครับ
เป็นโค้งสุดท้าย
อืมครับขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
ว่า
ผีแม่ลูกอ่อนนี่ เพิ่นได้บอกไหมครับว่าต่อไปนี้จะให้กี่งวดครับปู่
อันนี้เป็นงวดที่9
ครับ
ถ้ามันเข้างวดนี้ก็ อีกงวดเดิมเป็น10 งวด
อ๋อครับ
หลังจาก10 งวดไป เริ่มนับใหม่
โอ้
ถึง8 งวด
ครับครับปู่
ยังอีกงวดนึง
ครับ
มันยังค้างคาใจผีอยู่
ครับครับปู่
ถ้าเข้างวดที่9เนี่ยก็ถือว่า ดีอีกงวดนึง
โอ้ ครับ
เป็นงวดที่ 10แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ ครับปู่
หนึ่งถอยหลังอะไรนี่
ครับ
เขาได้8 งวด
ครับ
ตามที่เขาบอกมา
อ๋อครับปู่
เขาให้คำมั่นสัญญาปู่อยู่ว่า8 งวด
ครับ
ถ้ามันเข้าตลอดนะ8 งวดเนี่ยรับรองว่า ใครที่มีหนี้มีสินนี่คาดว่าหมด
อืมครับปู่
แน่
ครับครับปู่
ขอให้มันเข้าตลอด
อืม
แบบงวดเนี่ย
ครับ
คิดว่าจะ พอหอมปากหอมคอกับญาติโยมอยู่เด้อเอ็ดมิน
ครับปู่
ถ้ามันเข้ามาตรงๆเนี่ย
ครับครับ
คิดว่า ถูกแน่
ครับทั้งงวดนี้ก็สามตัวนี่พ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันก็
FC นี่จะได้ปลดหนี้ปลดสินกันเยอะมากเลยครับปู่
ใช่ใช่ใช่ปู่ก็ได้แต่ภาวนา
ครับ
อยากให้มันเข้า
ครับ
แต่แล้ว ปู่ไม่หวังอะไรมากมาย
ครับ
มีแต่ให้อย่างเดียวปู่ดิ
ครับปู่
เพราะว่าให้ญาติโยมไปใช้หนี้ใช้สินเขาให้มันหมดไป
ครับ
มันจะไม่ได้ไปใช้อยู่ในนรก
อืมครับปู่
โอ้กว่าจะใช้กรรมหมด มันไปผุดไปเกิดง่ายเลย
ครับครับปู่
หนี้สินเขา
อืมครับ
ไอ้ที่เขาฝันว่านาข้าวเนี่ย เรียกตัวนี้เด้อแต่
โอ้
5 ถึง 7ยังไม่ได้ฝัน
ครับ
แต่บางคนเขาก็ว่าเขาเอาของเอาอะไรมาให้เยอะแยะเลย
โอ้
507เนี่ย
ครับครับปู่
เทียบเท่ากับ459เทียบเท่ากันเลย
อืม ครับปู่
สองชุดนี่ มีของเข้ามาถวายนั่นเยอะ
โอ้ครับปู่
เหมือนกันเลย
ครับครับ
แต่มันมาแปลกตรงที่ว่า เขาเห็นนาข้าวเขาไปจับกบ
โอ้ครับครับ อืมครับอัน
ไปทางไหนก็มีแต่กบไปทางไหนก็มีแต่กบทางนั้นมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม โอ้ โอ้ครับครับปู่
คาดว่า มาแล้วล่ะ มาแล้วไม่รู้จะคู่ไหนนะ
ครับ อืมครับครับปู่
แต่ปู่คิดว่าต้องเข้าอ่ะคู่ใดคู่หนึ่งล่ะ
ครับครับปู่
ไม่ล่างก็บนล่ะเอ็ดมินเลย
อืม ครับปู่สาธุครับปู่ครับ
เอ็ดมินฝาก FC เราด้วยให้เล่นแค่2บรรทัดนี่
ครับปู่ อืมอันแต่ว่ามีแต่คนอื่นใช่ไหมครับฝันแต่ปู่ยังไม่ได้ฝันใช่ไหมครับ
ยัง
อ๋อครับ
เป็นนิมิต เป็นนิมิตอยู่อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับครับปู่อืมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับอันที่ว่าผีแม่ลูกอ่อนเพื่อนมาบอกนี่เพื่อนมาบอกในลักษณะแบบไหนครับปู่
นะ ก็มาแบบจูงลูกมันมาแหละมานั่งคุย คล้ายๆกับมัน เข้าในนิมิตฝันของปู่นะคล้ายๆกับมันจูงลูกมาน่ะมาคุย มาก็นั่งอยู่ที่เดิมเนี่ยศาลา
อืม ครับ ครับ
ไอ้ศาลาพักศพนั่นแหละอันเอ็ดมิน
อ๋อครับ
นั่งอยู่นั่น
ครับ
ศาลาพักศพ
ครับ
ทางซ้ายมือแล้วก็เป็นเมม
ครับปู่
แล้วถัดต่อไปก็เป็นต้นยางใหญ่
ครับ
นั่นแหละ
อืมครับครับ
รู้สึกว่าคุยกับปู่อยู่ คุยเรื่องที่ว่า เมื่อไหร่จะได้โอ่งอ่ะ
อืมครับปู่
เมื่อไหร่ เขาทวงที่ดูตลอดนะโอ่งเลยเด้อ
อืม ครับครับปู่
โอ้ยจะได้ถวายวันนั้นนะโอ้ย คงจะดีใจอันนี้มันคิดว่าเรา แต่ปู่ก็บอกว่าไม่โกหกจะหาให้ได้
ครับปู่
ให้ลูกใจเย็นๆก่อน
ครับปู่
ที่จริงแล้วให้หวยมันออก ให้หวยมันออกก่อน
ครับ
ปู่จะซื้อให้
ครับปู่
มันก็บอกว่าถูกแล้วนะ
โอ้ถูกแล้ว โอ้ครับ
มันก็บอกว่าถูกแล้วเนี่ยถามอะไร
อืม
มากมาย
ครับปู่
ก็เลยไม่อยาก ปู่ก็เลยไม่อยากจะซักมันต่อไปมันก็บอกว่าถูกแล้วถูกแล้ว
อืมครับปู่ ก็คือว่าหลังจากบวงสรวงนี่กำลังผีแม่ลูกอ่อนนี่ดีมากเลยใช่ไหมครับปู่
ก็ยังไม่แข็งพอก็ยัง เงื้องะอยู่นะ
อ๋อครับ
ปกติต้อง หลังจากเราบวงสรวงเสร็จแล้วเนี่ยประมาณสักอาทิตย์นึงอ่ะนั่ง
ครับ
ดีที่สุดเลย
โอ้ครับ
เพราะว่าอันนี้ พอบวงสรวงเสร็จปั๊บเราก็นั่งเอามันตั้งตัวไม่จิตผีอ่ะ
โอ้ครับ
มันยังสับสนวุ่นวายอยู่
ครับครับปู่
นี่ปู่คิดว่า จิตมันสงบแล้วมั้งมันมาบอก507เนี่ย
อืมครับปู่มาบอกนานหรือยังครับปู่
เฮ้ยเมื่อวานนี้มาเมื่อวานเนี่ย้
โอ ครับครับปู่
เป็นแหละมา
อืมครับ
ปรากฏกายว่าได้นั่งคุยกับปู่อยู่
ครับปู่
มันก็ทวงเอาแต่โอ่งน้ำโอ่งน้ำอยู่ด้วย
<chuckles> โอ่งน้ำเอาไปทำอะไรครับปู่
มันจะเอาไปใส่น้ำ
อ๋อครับ
อาบ
อ๋ออาบน้ำ
โอ่งใบเล็กๆนี่ถ้าเรา เอาให้มันเนี่ยมันจะเป็นโอ่งใหญ่มังกรเลยนะ
อ๋อครับครับปู่
โลกเรากับโลกเขา มันไม่เหมือนกัน
ครับ
เราอยู่คนละพิภพเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นเบน
อ๋อครับปู่
พิภพนี้ก็คือมนุษย์
ครับ
พิภพข้างหน้าก็คือผี
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
อืมครับปู่
คนละพิภพ
ครับ
เพียงแต่ว่า มันมีจิตวิญญาณเท่านั้นแต่คนเรามีทั้งจิตวิญญาณมีทั้งตัวตน
ครับ
นั่นแหละมันแตกต่างกันตรงนั้น
ครับครับปู่ ก็คืออันตอนนั้นนี่หลังจากที่ปู่มาแบบให้งวดแรกแล้วถูกแล้วผีแม่ลูกอ่อนบอกว่าถูกแล้วจะไปเกิดตอนนี้เขาไม่ไปแล้วใช่ไหมครับปู่
มันบอกว่าไปแล้วแต่โยมประทูตหรือโยมพบาลเนี่ยบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
อ๋อครับ
บอกว่าคล้ายๆกับคนที่ตายแล้ว เขาอ่านชื่อผิด
ครับปู่
มันไม่ใช่นางนี้
ครับ
เลยส่งลงมา
ก็เลยกลับมาอยู่กับปู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เลยกลับคืนมาเขาส่งกลับคืนมา
อ๋อครับครับปู่
เพราะว่า ดวงมันยังไม่ถึง ที่ว่า จะตาย
ครับครับปู่
เลยส่งดวงวิญญาณให้กลับมาก่อนมาใช้กรรมเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กรรม
อืม ครับ
จะใช้กรรมหมดเวลาไหน
ครับ
มันก็จะไปเวลานั้นน่ะ
ครับปู่
เดี๋ยวนี้ใช้กรรมใช้เวรอยู่
โอ้ครับปู่
มันเลยย้อนกลับลงมามาอยู่กับปู่เหมือนเดิม
ครับ ครับครับปู่ อืมแล้ว
ฝังไอ้นี่เอฟมิน
ครับ
เราศพคนตายนี่นะจะตายโหงตายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราฝังลงไปแล้ว
ครับ
วิญญาณจะล่องหนอยู่ที่หลุมศพนั่นแหละไม่ไปไหน้
โอ ครับปู่ครับ
ไม่ไปไหน
ครับ
จนกว่าว่าถึงเวลามันไปมันก็จะไปเอง
อืมครับปู่ ครับอันแล้วศพของผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยยังไม่ได้ขุดมาเผาใช่ไหมครับปู่
ญาติพี่น้องพ่อแม่เขาบอกว่าสามเดือน โอ้ 3 ปี
อ๋อ อ๋อ3 ปี
อันนี้มันได้กี่ปีวะประมาณสักสองปีกว่า
ครับ
2 ปีกว่าเนี่ย
ครับครับปู่อ๋อยังไม่ถึง3 ปีเนาะ
ยังอีกปีกว่า
ครับปู่ คือว่า
ก็จะฝึกบนมันก็ประมาณ3 ปีเกือบ4 ปีนั่นแหละเอฟบิน
อืมครับครับผม
ร่างกายถึงจะ ผอมลงไปเห็นแต่โครงกระดูก
ครับปู่
นั่นแหละคือเราเก็บเอาแต่กระดูกไปทำบุญ
อืม ครับ
นั่นแหละ3 ปี 4 ปีนี่แหละ
ครับปู่ ก็คืออันผีทั้งหมดทั้งมวลในป่าช้าเนี่ยไม่มีใครสู้ผีแม่ลูกอ่อนได้เลยใช่ไหมครับปู่
โอ้จริงปู่คิดว่าเก่งมากเลย
ครับ
มันผ่านพ้นมานี่งวดที่9ของมันน่ะ
โอ้ครับครับปู่
ปู่คิดว่าแม่นนะมันก็ให้เราแม่นอยู่เพียงแต่ว่า
ครับ
มันให้ อาจจะสับเลขไม่ตรงกันบางครั้งอ่ะ
ครับปู่
แทนที่จะให้56 65 มันมาบอก615นี่แหละมันสับเลขไม่ถูก
ครับ โอ
คราวที่แล้ว
้ครับครับปู่
มันมาโดนแต่59นั่น
ครับ
นั่นละ แต่มันดูสับเลขเป็นนี่
อืมครับ
มันอาจจะถูกไม่พะวงหน้าพะวงหลัง
ครับ อืมไม่แน่เขาอาจจะเห็นมาแบบนี้ก็ได้เนาะครับปู่
ใช่นี่ยิ่งไปบวงสรวงมันนี่ยิ่งยกฐานะมันขึ้นเนี่ย
ครับ
ดูคอยดูติดตามว่างวดที่9นี่จะเป๊ะของมันไหม
ครับปู่
นั่นนะปู่มั่นใจอยู่แล้วเดี๋ยวเนี้ย
ครับครับปู่
แต่มันจะเป๊ะของมันไหม
อืมก็คือว่ารู้สึกดีใจเลยใช่ไหมครับปู่ตอนนี้
โอ้ปู่รู้สึกว่าเป็นดีอกดีใจคล้ายๆกับญาติโยม จะมีโชคมีลาภแบบพูดง่ายๆ
ครับครับใช่ครับปู่แอดมินก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับปู่ตอนนี้ <chuckles>
นี่ก็จะว่าอุ่นอกอุ่นใจอยู่
ครับ
โอ้ FC นี่บอก FC โอ้ดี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 ใจด้วย
ครับ
ถ้า FC ได้ถูกนี่ก็ถือว่า ขั้นสูงสุดแล้วล่ะ
อืมครับปู่ เหมือนแบบรู้สึกเหมือนจะมีคนถูกเลข3ตัวเลยนะครับปู่งวดนี้
แค่ปู่ยังกระแม่งกระแม่งอยู่เลย คล้ายๆกับ
อืม
ชัยโยไง
อืมครับปู่
ในจิตในใจคล้ายๆกับจะได้ชัยโย
อืมครับเหมือนแบบจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ยิ่งไอ้ญาติโยมไปเสี่ยงทายดูเขาก็ฝันเห็นนาข้าว
ครับ
ไปจับกบอยู่นาข้าว
ครับ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
ผมสุดท้ายนี่ยิ่งดีใจใหญ่เลย
ครับปู่ ก็คือตัวที่ปู่ชอบที่สุดก็เป็น459กับ507ใช่ไหมครับปู่
นี่แหละสองชุดนี่แหละ
อืมครับปู่ครับ
ไอ้ FC เราตัดเล่นไปเลย
ครับปู่
เล่น3ตัวแล้วมาตัด2ตัว
ครับปู่ ครับ
ไม่ต้องกลับเด้อ
ครับปู่
สองตัวเนี่ยเอาตรงๆเลยลองดูที่ว่ามันจะขังไหม
ครับครับปู่
มันบอกว่าไม่ให้กลับนะ
โอ้ครับ
ถ้าสองตัวนี่มันบอกว่าไม่ให้กลับ
ครับครับปู่
มันบอก
โอ้ครับ
ก็56ก็56ไปเลย
ครับครับ
เนี่ยเป็นความหมายของเขา
ครับ
ถ้า64ก็664ไปเลย
โอ้
เนี่ย
ครับครับปู่
ถ้า 80ก็80ไปเลยอย่างเงี้ยมันบอก
อืม ครับ ครับแล้ว
นั่นแหละ
เพื่อนได้บอกไหมปู่ว่าจะถูก3ตัวหรือ2ตัวครับ
มันไม่บอกเลยแต่เพียงแต่ว่ามันบอกตัวเลขให้เรามา
อืม ครับปู่
ให้พิเคราะห์
อืม
มันให้แล้วเราต้องมา พิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง
ครับปู่
ว่าเลขตัวนี้สมควรเล่นหรือไม่สมควรเล่นหรือจะตัดออก
ครับ
หรือจะไม่ตัด ให้ FC เรา ได้พิจารณา การลงทุน
ครับปู่ ครับก็ขอ
โอ้ งวดที่ผ่านมาเนี่ย เอฟนี่เลยเขา ได้ใช้หนี้ใช้สินกันหมดเลยนะ 3-4 คน้
โอ ครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยครับปู่
ก็นั่นแหละปู่ว่าโอ้ได้บุญได้กุศลอีกแล้ว
ครับครับปู่ งวดนี้ก็ขอให้ได้เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับปู่
นั่นแหละปู่จะ รอฟังข่าวว่าเอมินจะโทรมาเท่านั้น
<laughs> ครับ
วันมันก็ออกอะ
อืมครับ
นั่นแหละรอข่าวอย่างเดียว
ครับครับปู่ ครับผมท้าย
นี่ละไอ้ FC เราตัดตัวนี้เลยให้เล่นสองคู่นี่แหละสองชุด
ครับครับปู่ได้ครับผม
309อย่าพึ่งอย่าตัดเด็ดขาดเลยมันเป็นงวดแรก
ครับปู่
ล่างเขาเรียกว่าล่างหัวเลข
ครับครับปู่
ที่มันมาบอกก่อนน่ะ
ครับครับ ครับท้ายคลิปเนาะก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางปลดแนวทางตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมนี่ปลดหนี้ปลดสินในงวดนี้นะครับ
ขอให้ปังๆเด้อกดนี่กดกินก็ได้อีกทีนึงก็ได้
ครับปู่
ญาติโยมผู้ที่รับฟังในคลิปนี้ก็
ครับปู่
ขอให้ร่ำรวยสุขทุกคน
ครับ
ให้ได้เงินถือเลขถือหวยได้ไปใช้หนี้ใช้สินก็เด้อแม่ว่าไป
ครับปู่
อ๋อมีเท่านี้เนาะถามคุยบ่
ครับ ครับปู่ท้ายคลิปแล้วครับปู่
ถ่ายคลิปแล้วโค้งนี่เป็นโค้งสุดท้าย แต่ผมมีตัวเลขออกอีกเด้อบาทนี่เด้อโค้งสุดท้าย
ครับปู่สา
เอาได้ก็ได้บ่ได้ก็ เป็นละบัดนี้
ครับปู่
เอา มาเจริญพรลูกหล่ะ
ครับสาธุครับปู่ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับผม เป็นแนวทางนะครับโค้งสุดท้ายเนาะ นะครับท่านผู้ชมแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเน้น459นะครับแล้วก็507ให้ตัดเล่นด้วยนะครับผมเนาะ คือว่า039กับ036เนี่ย036กับหัวมาจาก039เนาะให้3ตัวนะครับผมให้ลงทุน3ตัวเนาะก็2ตัวมี48แล้วก็52นะครับท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับวันนี้ก็แอดมินก็มีสินค้าจะมานำเสนอนะครับผมเนาะเป็นแจ่วบองนะครับผมของเจ๊น้องเนาะนะครับผมกระปุกละ60 บาทนะครับไม่รวมค่าส่งเนาะ FC ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0970427306 นะครับหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะแอดไลน์กันเข้ามาก็แอดไลน์มาได้นะครับผมเนาะแอดมาสั่งสินค้ากับเจ๊น้องก็ได้นะครับผมเนาะ กระปุกละ60 บาทไม่รวมค่าส่งเนาะกระปุกใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม น่าจะกินได้หลายวันอยู่นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ